โอเค จัดเลยลมกำลังแห้งพี่น้อง
อุ้ยลมแบบแห้งอีหลีพุ่นล่ะ
อ๋อลม เออ
เครื่องหิมะกระตก
ที่มาตกครับ
วันนี้เราจะทำอะไรเอ่ย
ว่าวอีลุม บ่ใส่หางพี่น้อง เอฟซีขอมา
สองห้องว่าวสองห้อง
เอาสองห้องบ่ใส่หางพี่น้อง เอฟซีขอมานะครับผม
อุ้ยมันจะสู้พายุได้ไหมเนี่ย
สองห้องไม่ใส่หางนะครับผม เบิ่งว่าสิขึ้นบ่นะพี่น้องโอ้ยลมแห้งครับ
มันล่มพายุได้นี่
เออ มามา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับ พบกับบ่าวเดนะครับที่สารคนไกลบ้านพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องไปล่อง ว่าวสองห้องนะครับ ถอดหางพี่น้องถอดหางนะครับ เอฟ ซีขอมานะครับผม ไปเข้าไปทดสอบกันครับนี่มาตกเด้อพี่น้องเด้อสิจวดบ่สิขึ้นบ่นะครับผมไปมาชมกันพี่น้อง
จะจวดไหม จะจวด ไป
นี่มากับตก
บรรยากาศค่ะพี่น้อง หิมะตกนะคะปล่อยๆเศร้าตกหลาย เรามา ชมกันเลยว่ามันจะขึ้นบ่นะคะ
อยู่หลุมเออสองห้องว่าใส่หาง
ว่าวสองห้องบ่ใส่หางนะคะ
ที่ขอมา
น้ำมัน เต็มสนามว่าวเลยพี่น้องเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว เนี่ยบ้าวเดียเสือกบ้าวอีหยังสนี่ อย่าลืมมาแก่เด้อ ไปพี่น้องไปชมกันจ้า แดดกำลังออกค่ะพี่น้อง ว่าวดีกำลังสิเอาว่าวไป ไปพุ่นค่ะแล้วก็ขึงเสียกมาพี่ ท่ามกลางหิมะนะคะ โอ้ยน้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลย หิมะเริ่มละลาย โอ้ยลื่น เขาเจ้าไถหน้าหมดแล้ว
แห้งครับพี่น้อง มัดเข้าครับพี่น้องครับ มาเบิงสิจวดบ่พี่น้อง เอฟ ซี ขอมาวะ ขอ เฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งแน่ว่าซะ เฮ็ดว่าวสองห้องว่าใส่หางให้เบิ่งแน่ว่าซั่นนะครับ นี่ครับผม
เดี๋ยว
ไปสาวไก่ปุ้ย ปีกหัก ไปไปทางหุ่น ครับสองหนึ่ง
จวด สองห้องบ่ใส่หางพี่น้อง
ไปแล้ว
ใช่ล่ะ นี่นะคะอาการสองห้องบ่ใส่หาง จึก สองห้องบ่ใส่หางพี่น้อง
อยู่กันพี่น้อง
กลาง
ลอยลอยลังทำไปเลยลมปีน
ตามกลางอยู่แล้ว
โอ้ย เอาไหมเอาไหม
อ๋อเหรอว่า ว่ากับว่าสาคนกับลมเนาะ ลบท่านกับท่านเด้อพี่น้อง
สองมาใส่หางพี่น้อง ไป
พอผ่านพี่น้องเพราะว่า จึ๊ก พอผ่านพี่น้อง ท่ามกลางสนามแลนว่าว เต็มไปด้วยหิมะ พี่น้องเอ้ย นี่ สภาพก็คือ หัวซักเรียบร้อย
แน่นอนครับ ลมเกาหลีบ่ต้องแล่นขึ้นทั้งฟ้าครับแล่นจังซี่ก็ได้